ด่วนที่สุดวันนี้คือวันที่แฟนบอลไทยทุกคนต้องจับตาหน้าจอ เพราะการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยปะทะทีมชาติสิงคโปร์ได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางกระแสความคึกคักทั่วประเทศ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นวันพิเศษที่ไม่ใช่แค่วันสำคัญของชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นวันที่หัวใจของแฟนฟุตบอลไทยเต้นแรงไปพร้อมกันตั้งแต่นาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น สนามแข่งขันเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความตื่นเต้น ธงไตรรงค์โบกสะบัดเสียงเชียร์ดังกระหึ่มและความคาดหวังของคนทั้งประเทศถูกรวมไว้ในเกมนี้เพียงเกมเดียว ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นกระแสข่าวและการพูดถึงการแข่งขันนัดนี้ร้อนแรงอย่างมาก แฟนบอลต่างเฝ้ารอการประกาศรายชื่อนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงทุกสายตาจับจ้องไปที่ขุนพลทีมชาติไทยที่ถูกคาดหมายว่าจะลงสนามด้วยความมุ่งมั่นเต็มร้อย ผู้เล่นแต่ละคนถูกพูดถึงในแง่ของฟอร์มล่าสุด ความฟิตและประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติ ขณะที่ทีมชาติสิงคโปร์เองก็ไม่ใช่คู่แข่งที่ควรมองข้าม พวกเขามาพร้อมแผนการเล่นที่รัดกุมและความหวังที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลทั้งภูมิภาค ทันทีที่การถ่ายทอดสดเริ่มขึ้นภาพแรกที่ปรากฏคือบรรยากาศรอบสนาม เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยดังสนั่นราวกับคลื่นทะเลซัดเข้าฝั่ง ผู้บรรยายรายงานเหตุการณ์แบบนาทีต่อนาทีทำให้คนดูทางบ้านรู้สึกราวกับนั่งอยู่ข้างสนามจริงๆ ทุกจังหวะการส่งบอลการเข้าปะทะและการเคลื่อนไหวของนักเตะถูกถ่ายทอดอย่างละเอียด สร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ชมทุกเพศทุกวัย เกมเริ่มต้นด้วยความเร็วสูง ทีมชาติไทยเปิดเกมรุกตั้งแต่นาทีแรก พยายามครองบอลและต่อบอลสั้นตามสไตล์ที่แฟนบอลคุ้นเคย เสียงเฮดังขึ้นทุกครั้งที่บอลเข้าใกล้กรอบเขตโทษของสิงคโปร์ขณะที่แนวรับของคู่แข่งต้องทำงานหนักในการสกัดกั้นการบุกอย่างต่อเนื่อง นาทีแล้วนาทีเล่าเกมดำเนินไปอย่างเข้มข้นไม่มีใครยอมใครและทุกจังหวะมีความหมายต่อผลการแข่งขัน เมื่อเวลาผ่านไปความตื่นเต้นยิ่งทวีคูณนักเตะไทยแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความมุ่งมั่นในการเล่นเพื่อประเทศชาติ แฟนบอลทางบ้านต่างลุ้นจนแทบไม่กล้ากระพริบตา เสียงพากย์สดรายงานเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่การได้เตะมุมการยิงไกลไปจนถึงจังหวะเซฟสำคัญของผู้รักษาประตู ทุกอย่างถูกถ่ายทอดแบบสดๆให้แฟนบอลได้สัมผัสอารมณ์การแข่งขันอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันทีมชาติสิงคโปร์ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง พวกเขาอาศัยเกมรับที่เหนียวแน่นและรอโอกาสสวนกลับเร็ว สร้างความกดดันให้กับแนวรับของไทยอยู่หลายครั้ง ทำให้เกมนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายอย่างที่หลายคนคาดไว้ทุกการโต้กลับของสิงคโปร์ทำให้หัวใจแฟนบอลไทยเต้นแรง แต่ก็เป็นเสน่ห์ของฟุตบอลที่ทำให้เกมนี้น่าติดตามตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ที่ยังไม่ขาด ความรู้สึกของแฟนบอลเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น ช่วงพักครึ่งกลายเป็นเวลาที่ผู้ชมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผ่านโซเชียลมีเดีย แฮชแท็กเกี่ยวกับทีมชาติไทยและการแข่งขันนัดนี้ติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว เสียงเชียร์เสียงวิจารณ์และการคาดเดาผลการแข่งขันหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงพลังของฟุตบอลที่เชื่อมโยงผู้คนทั้งประเทศเข้าไว้ด้วยกัน ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับความคาดหวังใหม่ ทีมชาติไทยกลับลงสนามด้วยพลังที่เพิ่มขึ้น การปรับแท็กติกและการเปลี่ยนตัวนักเตะสร้างความสดใหม่ให้กับเกม การเคลื่อนที่ของบอลเร็วขึ้นจังหวะการเข้าทำมีความเฉียบคมมากขึ้น แฟนบอลเริ่มรู้สึกได้ว่าประตูอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เสียงเฮดังขึ้นทุกครั้งที่นักเตะไทยได้ยิงประตู แม้จะยังไม่เป็นผลแต่ก็สร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญความตึงเครียดปกคลุมทั้งสนามและหน้าจอถ่ายทอดสด ทุกสายตาจับจ้องไปที่ลูกบอลเพียงลูกเดียว เสียงบรรยายรายงานเหตุการณ์นาทีต่อนาทีด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นยิ่งขึ้น แฟนบอลหลายคนลุกขึ้นยืนเชียร์อยู่หน้าจอทีวี หัวใจเต้นแรงไปพร้อมกับจังหวะของเกม นี่คือช่วงเวลาที่ฟุตบอลแสดงพลังของมันอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเข้าปะทะที่ดุเดือด การตัดสินของผู้ตัดสินหรือการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของนักเตะ ทุกองค์ประกอบรวมกันเป็นภาพของเกมที่สมบูรณ์แบบ การถ่ายทอดสดทำให้แฟนบอลรู้สึกใกล้ชิดกับนักเตะและสนามแข่งขันมากกว่าที่เคย ความรู้สึกภาคภูมิใจในทีมชาติไทยถูกปลุกขึ้นมาในหัวใจของผู้ชมทุกคน ช่วงท้ายเกมยิ่งเพิ่มระดับความเข้มข้น ทีมชาติไทยยังคงเดินหน้าเต็มที่เพื่อคว้าผลการแข่งขันที่ดีที่สุด ขณะที่สิงคโปร์ก็ไม่ยอมแพ้พยายามใช้ทุกโอกาสที่มีเพื่อเปลี่ยนเกม แฟนบอลต่างลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้าย เสียงเชียร์ดังไม่ขาดสายและบรรยากาศขององค์การถ่ายทอดสดเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ทั้งความหวังความกดดันและความตื่นเต้น เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร เกมนี้ก็ได้สร้างความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ให้กับแฟนบอลไทย การถ่ายทอดสดแบบนาทีต่อนาทีทำให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในทุกจังหวะของเกม วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า จะถูกจดจำในฐานะวันที่ฟุตบอลทีมชาติไทยรวมพลังของคนทั้งประเทศเข้าไว้ด้วยกัน ผ่านจอถ่ายทอดสดเสียงเชียร์และหัวใจที่รักฟุตบอลอย่างแท้จริง เกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของความสามัคคี ความหวังและความฝันของแฟนบอลไทยทุกคนการได้เห็นทีมชาติลงสนามต่อหน้าคนทั้งประเทศ คือแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน การถ่ายทอดสดในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การดูฟุตบอล แต่คือการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยที่ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง